สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมอมุกนะคะ วันนี้คนไข้มาปรึกษาหมอเรื่องการปรับรูปหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าทางข้างนี้ของคนไข้นะคะ ที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะ บริเวณตาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องตาโหลลึกนะคะ มีการบางตัวลงของชั้นไขมัน แล้วก็ชั้นกระดูกนะคะ แล้วก็บริเวณขมับเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าบริเวณขมับเนี่ยเป็นร่องลึกจากการบางตัวของชั้นกระดูกและชั้นไขมันเหมือนกัน ทางด้านนี้นะคะ เราก็เลยมาทำการฉีดแก้ไขนะคะ โดยการฉีด support ตัวเส้นเอ็นนะคะ บริเวณขมับ แล้วก็บริเวณโหนกแก้มนะคะ ให้บริเวณใบหน้าส่วนนี้มีการยกตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฉีด support บริเวณชั้นไขมันนะคะ ให้มีการเติมเต็มบริเวณไขมันช่วงหน้าแก้มนะคะ แล้วก็เติมเต็มของชั้นไขมันใต้ตา บริเวณใต้ตานี้ก็จะดูฟูแล้วก็เต็มขึ้นนะคะ ร่องแก้มก็จะมีความอิ่มเอิบมากขึ้น แล้วก็ขมับเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเต็มมากขึ้น ใบหน้าส่วนนี้ก็จะเห็นว่ายกขึ้นด้วยค่ะ